วันนี้เรามาดูเคสหนึ่งนะครับในเรื่องของการ รับสิทธิทุพพลภาพนะครับ เป็นสมาชิกของกลุ่มเราเองชื่อว่าฐานทัพนะครับ ก็ทราบมาจากแกนะครับแกเขียนมาว่าสวัสดีครับผมล้มป่วยปี 60 ขณะนั้นเป็นลูกจ้างหรือทำงานอิสระครับ รับจ้างครับ พวกเราไม่รู้เรื่องนี้เลยนะครับเกี่ยวกับเขามาปรึกษาเรื่องของ ชราภาพ ก็รู้ว่าหักก็คือหัก เพราะฉะนั้นพี่หมอก็ยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นผู้ประกันตนจริงหรือเปล่านะครับก็พยายามหาข้อมูลครับ ก็ มีการคุยกันนะครับแล้วก็ล่าสุดก็ไปตามเรื่องไหมเขาก็บอกว่าเขาป่วยอยู่นะครับก็คือคนที่ป่วยอยู่นะครับก็คงจะยากลำบากนะครับที่จะเข้าถึงสิทธิ์ตรงนี้นะครับก็ต้องอาศัยผู้ปกครองหรืออาศัยญาติพี่น้องนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะลำบากเพราะว่าพี่หมอเคยพาตัว ผู้ทุพพลภาพหลายคนหรือว่าช่วยเสนอในการยื่นส่วนใหญ่ไปถึงเขาก็จะพูดคำเดียวเลยครับว่าไม่ให้สิทธิ์นะครับไม่ได้สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลการยื่นสิทธิ์ช้า หรือเหตุผลใดก็ตามนะครับก็ค่อนข้างจะยากลำบากนะครับรายนี้เขาก็ แจ้งนะครับว่าเขาล้มป่วยลงพี่หมอก็ถามเรื่องเอกสารต่างๆนะครับเพื่อจะได้ดูว่าเป็นจริงหรือเปล่านะครับ ก็จริงๆอยากขอดูใบเอกสารแล้วก็เอกสารที่ได้รับที่เขาไปยื่นมาเขาบอกเขาเคยยื่นนะครับแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับพี่หมอก็ภาวนานะครับว่าเขายังคงจะต่อสู้ต่อไปนะครับแล้วก็ อยากให้เขาเข้าถึงสิทธิ์จริงๆนะครับถ้าเขาได้ตามสิทธิ์นะครับซึ่งก็คงต้องยากลำบากพอสมควรนะครับ ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับที่ ต้องบอกเลยครับว่า สิทธิประกันสังคมเนี่ยทำอะไรที่ยุ่งยากลำบากพอสมควรนะครับซึ่งถามว่าพี่หมอแบบเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตอบยากเหมือนกันนะครับเพราะว่า มักจะ ต้องให้ผู้ที่รับสิทธิ์ไปยื่น ที่สาขานะครับจริงๆแล้วในรายแบบนี้เนี่ยเขา น่าจะมีหน่วยที่ออกไปดูนะครับถ้าเขาโทรไปแล้วก็ช่วยเขาครับเพราะว่าเขาไม่สามารถเดินได้หรือยังไงนะครับ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาทางจิตนะครับซึ่งคุยไม่ได้ ก็ต้องให้ญาตินะครับซึ่ง การวินิจฉัยเขาก็จะให้ผู้ประกันตนไปที่โรงพยาบาลอย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งมันก็ลำบากอยู่ครับมันน่าจะดูว่าเคสไหนควรจะทำยังไงนะครับในเมื่อประกันสังคมมีเงินระดับแบบล้านล้าน ควรจะมีหน่วยที่ออกไป on-site service กับผู้ประกันตนหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นข้อเสนอนะครับ ในการให้เขาเข้าถึงสิทธิ์จริงๆนะครับไม่ใช่ว่า จะต้องมีเจ้านายสั่งมาถึงจะทำให้นะครับ แต่ก็มองอีกมุมหนึ่งนะครับว่า ประกันสังคมเองเขาก็คงจะ มีหน้าที่มีกิจภารกิจกันมากมายนะครับ ซึ่งก็หวังว่ารายนี้ เขาจะสามารถรวบเอกสารและส่งให้พี่หมอดูได้เพื่อพิจารณาก่อนนะครับ ว่าเขาเป็นผู้ประกันตนเมื่อไร นะครับ ช่วงที่ป่วยอยู่มาตราอะไรนะครับ เขาควรจะเข้าไปดูนะครับแล้วส่งให้พี่หมอ แล้วก็ตัวใบรับรองแพทย์เป็นยังไง บัตรพม.มีไหม ทุกสิ่งทุกอย่างพี่หมอก็ ต้องขอดูเอกสารด้วยนะครับ ไม่งั้นพี่หมอทำอะไรไป มันก็อาจจะ ถูกต้องไม่ถูกต้องพี่หมอต้องกลั่นกรองพอสมควรครับ ก็หวังว่าเขาจะเข้าใจนะครับ แล้วก็ ให้พยายามหาเอกสารต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ